คราวนี้กลับมาดูเรื่องของ presidential debate กันบ้าง วันก่อนดูแล้วเป็นไงคะ
คือจะมีบางคนใช้คำจำกัดความว่าปวดหูค่ะ
ปวดหู
ปวดหู ฟังแล้วปวดหู ฟังแล้วเหมือนเด็กทะเลาะกันแย่งกันพูดขนาดโจไบเดนที่ปกติคนเขาบอกว่าโจไบเดนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ calm ประมาณว่าสงบไม่ค่อยอะไรมากคราวนี้ก็ยังตอบโต้
นิ่งๆ
คือนักวิเคราะห์บอกเลยว่าผิดธรรมชาติโจไบเดนนะ
ใช่ค่ะ คือสื่อหลายสำนักเขาบอกนะคะว่าดุเดือด วุ่นวาย มีอะไรก็ด่ากันไปด่ากันมา จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง เพราะว่าการที่มี presidential debate ในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ได้สาระอะไร เพราะเหมือนโจไบเดนกับทรัมป์เถียงกันไปเถียงกันมานั่นเอง
เหมือนเด็กทะเลาะกันแล้วเขาบอกว่าบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วย เพราะว่าพูดทับกันไปพูดทับกันมา
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศของ presidential debate ใน ยกแรกไป คราวนี้นะคะก็มีรายงานออกมาค่ะว่า เตรียมปรับกฎกติกาดีเบตประธานาธิบดีรอบต่อไปด้วยนะคะ ให้มีกฎระเบียบที่ทำให้ดูให้การอภิปรายดูเป็น structure มากขึ้น มีความระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ซึ่งล่าสุดค่ะทางคณะกรรมการที่รับผิดชอบงานโต้วาทีของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ ก็เตรียมปรับกฎกติกาใหม่สำหรับเวทีที่เหลืออีก 2 ครั้งก็คือที่ฟลอริดากับที่เทนเนสซีคือจะจัดให้เป็นระเบียบมากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับยกแรกนั่นเอง หนึ่งในวิธีเด็ดคืออะไรรู้ไหมคะ คือการปิดไมโครโฟน ถ้าผู้สมัครคนไหนยังไม่หยุดพูดแทรก
น่าจะเป็นมาตรการที่ดีนะคะ คือไม่หยุดพูดแทรกก็ปิดเลย <laughs> จะได้แทรกไม่ได้ อีกคนจะได้มีโอกาสพูดจบประโยคนี้
เพราะว่า จากรายงานคือนายทรัมป์พูดแทรกถึง 73 ครั้งภายในเวลา 90 นาที ถือว่าเยอะมาก
เก่งนะ
ดิฉันยังนับไม่ถึง 73 ครั้งเลยค่ะ
73 ครั้งหรอ ก็คือแบบว่าประมาณ โอ้โห นาทีติดๆนาทีติดๆก็แทรก นาทีนิดๆก็แทรก
คือประโยคไหนก็พูดปั๊บสวน พูดปั๊บสวน พูดปั๊บสวน
แต่ว่านักวิเคราะห์เขาบอกนะ
ทั้ง
บอกว่าจุดประสงค์หลักของทรัมป์คือต้องทำให้โจไบเดนเนี่ยเหมือนกับเสียสมาธิให้ได้อะ
ค่ะ
เหมือนกับแบบให้หลุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประโยคเด็ดของโจไบเดนวันนั้นคือ Will you shut up อันนี้ก็จี๊ดนะ แล้วก็มีอีกหลายคำ
แต่ว่าน่าจะถูกใจฐานเสียงเขานะ บอกให้โดนัลด์ทรัมป์หยุดพูดเนี่ย
ใช่ แล้วยังมีอีกประโยคนึงคือนายทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย อันนี้คือประโยคเด็ดๆของนายไบเดนในช่วง presidential debate ยกแรกเมื่อวันก่อนนะคะ โดยนอกจากการ
ปิดไมค์
ปิดไมค์นะคะ ก็มีอีกหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยในขณะนี้ โดยทางคณะกรรมการก็ได้ออกแถลงการณ์นะคะว่าการดีเบตครั้งล่าสุดทำให้พวกเขารู้ว่า รูปแบบของการดีเบตที่เหลืออีก 2 ครั้ง จะต้องมีการปรับอีกเยอะเลย เพื่อให้การอภิปรายเป็นไปอย่างมีระเบียบมากขึ้นซึ่งทางคณะกรรมการจะพิจารณาการปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างรอบคอบด้วยนะคะ
ค่ะ
และก็จะแจ้งให้ทราบถึงรายละเอียดอีกครั้งในเร็วๆนี้ค่ะ ขณะเดียวกันทางคณะกรรมการก็ได้กล่าวขอบคุณนายคริสวอลเลสนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรในงานโต้วาทีครั้งแรกด้วยในความเป็นมืออาชีพในการดำเนินรายการ ซึ่งพอฟัง presidential debate วันแรกเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าพิธีกรทำหน้าที่ได้ดีนะคะควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะคะ
เหนื่อยนะคะ
คือเหมือนพยายามแบบเหมือนห้ามคนชกมวยกันอะ
แต่เขาบอกว่ามันคือไม่ใช่เขาบอกอะมันมีบางจุดที่ถึงขนาดโดนัลด์ทรัมป์ทะเลาะกับผู้ดำเนินรายการเอง
ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าใครดีเบตกับใครกันแน่นะคะ